งานของครูเป็นงานพิเศษ ผิดแปลกกว่างานอื่นๆ กล่าวในแง่หนึ่งที่สำคัญ ก็คือว่า ครู จะหวังผลตอบแทนเป็นยศศักดิ์ความร่ำรวย หรือประโยชน์ทางวัตถุเป็นที่ตั้งไม่ได้ ผลได้ส่วนสำคัญ จะเป็นผลทางใจ ซึ่งผู้เป็นครูแท้ ก็พึงใจและภูมิใจอยู่แล้ว พระราชดำรัสของพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดช พระราชทานแก่ครูอาวุโส 9 ตุลาคม พุทธศักราช 2516
ด้วยสัจจะที่ฉัน ปฏิญาณให้ไปฉันภูมิใจที่ทำตามได้จริง ฉันรู้สึกโชคดีที่ได้เกิดมา สวมเครื่องแบบสมญาข้าราชการ และได้ทำภาระ หน้าที่สำคัญรับใช้งานเพื่อพ่อหลวงแห่งไทย สารประโยชน์ของชาติและปวงประชา เหมือนคำสัตย์สัญญาที่มอบเอาไว้ ด้วยหลักการเลิศล้ำหลักธรรมคำใจภาคภูมิในเกียรติยศศักดิ์ศรี จะเดินตามรอยเท้าของพ่อด้วยความตั้งใจ จะเติมเต็มความหมายข้าราชการที่ดี มอบชีวิตทุ่มเทให้แผ่นดินนี้ ทำความดีเพื่อชาติไทย สูงที่สุดของชีวิตคนหนึ่งคน ต้องพิสูจน์ว่าตนได้ทำอะไร ด้วยสัจจะที่ฉัน ปฏิญาณให้ไป ฉันภูมิใจที่ทำตามได้จริง
ยึดมั่นหัวใจ ในหลักเที่ยงธรรม รับใช้ประชาชน ทุกคนเท่าเทียมกัน มั่นคง ความดีตลอดไป
ฉันรู้สึกโชคดีที่ได้เกิดมา สวมเครื่องแบบสมญาข้าราชการ และได้ทำภา
สวัสดีนักเรียนที่รักทุกคน ครูมาอยู่ที่โรงเรียนใหม่ผดุงเขตในปีพ.ศ. 2542 ซึ่งนักเรียนบางคนยังไม่เกิด ครูสอนที่นี่มา 20 กว่าปี แต่ถ้านับย้อนหลังไปประมาณ 50 ปี ครูก็คือเด็กนักเรียนของโรงเรียนใหม่ผดุงเขต เป็นรุ่นพี่ของนักเรียนทุกคน เด็กนักเรียนโรงเรียนใหม่ผดุงเขต ไม่เคยทำให้ครูผิดหวัง ไม่ว่ารุ่นไหนๆก็ตาม ครูขอให้นักเรียนมีความภูมิใจ ในสถานศึกษาของเรา ร่วมมือร่วมแรงกันสร้างชื่อเสียงและความเจริญรุ่งเรืองต่อไป ปีนี้รางวัลที่ภาคภูมิใจของโรงเรียนเรา คือรางวัลโรงเรียนพระราชทานระดับปฐมวัย ซึ่งเป็นผลงานของน้องชั้นเล็กสุด ครูก็หวังว่าในปีต่อๆไป ครูจะได้ข่าวดีจากพี่ๆระดับประถมและมัธยมเช่นกัน ครูอยู่ที่นี่มาก็หลายปี หลายคนอาจจะถูกครูดุว่าครูทำโทษในเวลาที่นักเรียนทำความผิด แต่ครูขอบอกว่า ครูไม่ได้ทำโทษนักเรียนด้วยความรังเกียจหรือความโกรธ แต่ครูทำโทษนักเรียนด้วยความรัก ความหวังดี อยากให้นักเรียนมีอนาคตที่ดี มีอนาคตที่สดใสไม่เดินไปในทางที่ผิด แต่ต่อไปนี้ ครูก็คงจะหมดโอกาส ที่จะทำโทษนักเรียนหรือที่จะตักเตือนนักเรียนแล้ว เพราะครูหมดภาระหน้าที่ของครูตรงนี้แล้ว แต่ ความรักความผูกพันของครูกับศิษย์ ขอให้เรารักกันเหมือนเดิม และเราก็จะรักกันและมีกันและกันตลอดไป สวัสดีค่ะ
ใช้งานเพื่อพ่อหลวงแห่งไทย
จะเดินตามรอยเท้าของพ่อด้วยความตั้งใจ จะเติมเต็มความหมายข้าราชการที่ดี มอบชีวิตทุ่มเทให้แผ่นดินนี้ ทำความดีเพื่อชาติไทย
สูงที่สุดของชีวิตคนหนึ่งคน ต้องพิสูจน์ว่าตนได้ทำอะไร ด้วยสัจจะที่ฉัน ปฏิญาณให้ไป ฉันภูมิใจที่ทำตามได้จริง
ด้วยสัจจะที่ฉันปฏิญาณให้ไปฉันภูมิใจที่ทำตามได้จริง ทดแทนคุณให้ พ่อหลวงและแผ่นดิน